ทุกคนของฟรีชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นสีอื่นใช่ไหมแต่วันนี้มันจะเป็นผมผู้หญิงนะคะน้องๆที่เป็นสีน้ำตาลปลายสีบอลอ่อนๆแบบนี้ แถมมีเขาสีส้มด้วยนะคะอยู่บนหัวคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีก แต่เขาแจกเพียงแค่ 1,250 ชิ้นเท่านั้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้า map นี้มาเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะพี่แป้งเคยสอนไปหลายชิ้นมากๆเลย ซึ่งมันก็มี quest ให้น้องทำด้วยนะคะ หรือน้องๆเนี่ยจะยืน AFK ใน map ก็ได้ค่ะ เพราะเราเนี่ยจะต้องเอา point นะคะน้องๆไปแลกของฟรีชิ้นนี้ หากน้องๆยืนนะคะ หรือทำตาม quest ของเขาไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหรือการจอยเข้ากลุ่ม ก็ได้ point มาเช่นกัน หากอยู่ข้างบนนะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขนะคะ 30 นาทีเนี่ยหากน้องๆยืนครบน้องๆจะได้โบนัส point ไปเลยค่ะ 5,000 point นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหมุน spin อะไรต่างๆนะคะ หรือจะเป็นการทำ quest หรือยืนเฉยๆเนี่ยน้องๆก็จะได้ point มาเช่นกัน ใครที่อยากได้นะคะลองมาทำก่อนนะคะยังมีของหลายชิ้นอยู่นะคะน้องๆที่มันยังไม่หมดนั่นเอง และของที่อยู่ใน spin เนี่ยก็จะมีที่เป็นเคียวแบบนี้ด้วยนะคะ ใครหมุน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 ไปเนี่ยน้องอาจจะได้เคียวมาแบบฟรีๆเลยก็ได้นะ ลองมาทำดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยที่เป็นทรงผมต้องใช้ point เท่าไหร่บ้าง ซึ่งพี่แป้งบอกแล้วว่ามันยังมีของเหลือหลายชิ้นอยู่นะ มีผมหลากสีเลยค่ะ และผมชิ้นนี้นะคะน้องๆจะต้องใช้ point ทั้งหมด 450,000 point นั่นเองนะคะในการมาแลกนั่นเอง ใครที่อยากได้มาเลยจ้า